สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพ็ญพัชยาตังสมุทร ชื่อเล่นชื่อเอย่า เลขที่ ยี่สิบสอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับแปด โครงการ English Program วันนี้หนูจะนำทุกท่านไปรู้จักวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำเมล็ดทานตะวันแช่น้ำไว้ สิบสอง ชั่วโมง จะทำให้เมล็ดทานตะวันอ่อนตัวลงค่ะ นำผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วบิดหมาดๆ จากนั้นนำผ้าขนหนูมาปูรองในภาชนะที่เตรียมไว้ พร้อมเทเมล็ดทานตะวันสำหรับเพาะต้นอ่อนลงบนผ้าขนหนูและห่อให้เรียบร้อยค่ะ แล้วนำผ้าขนหนูไปเก็บไว้ที่มืดเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการปลูกเมล็ดทานตะวัน ขั้นแรก เตรียมภาชนะโดยการเจาะรูที่ก้นประมาณ หก รู วางทิชชู่เป็นชั้นไว้ที่ก้นภาชนะ แล้วจึงเติมดินลงในภาชนะ จากนั้นโรยเมล็ดทานตะวันให้ทั่ว เสร็จแล้วนำดินมากลบอีกชั้นหนึ่ง แล้วจึงรดน้ำค่ะ จากนั้นนำเมล็ดทานตะวันไปเก็บไว้ในที่มืดประมาณ สอง วันค่ะ เมื่อครบ สอง วัน นำต้นทานตะวันอ่อนมาไว้ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงเล็กน้อยค่ะ ในวันที่ห้า เราสามารถตัดต้นทานตะวันอ่อนเพื่อที่จะนำมารับประทานได้แล้วค่ะ วันนี้หนูขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ